กราบสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวบาทเด้อตอนนี้ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยก็ลมแฮงพี่น้อง ตอนนี้เนี่ย12 องศาบ้านเมืองแม่นบ่วะ12 องศาพี่น้องโพดโพโพดว่าหนาว จะได้ก็รักษาสุขภาพเด้อทุกคนเด้อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวอาเนาะ ตอนนี้ก็คือออกมาจอบเบิ่งสวนแม่นางก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้รดน้ำบ่ได้รดเบิดมื้อหรือใดเนาะ ยังบ่ทันฟื้นเนาะ ก็ยังมีชีวิตอยู่จ้านางยังมีชีวิตอยู่ <laughs> นางยังมีชีวิตอยู่พี่น้องเนาะ ออกมาหาเบิ่งซอกเบิ่งฮอกเบิ่งสวนแล้วก็ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง แต่ว่ามาหลักข่าวบ่จักก่อนสิเข้าก็ ใส่รหัสจ้ะต้องได้ปลดรหัสถอดรหัส เพราะว่าหัวของนางใส่รหัสอย่างแน่นหนา อุ้ย โพดโพว่ารถพี่น้องเอ้ยแล่นไปได้ซั่นอู้ ญี่ปุ่นมาอยู่คุ้มคุ้มมันบ่ไปแล่นซื่อๆคันละบ่คันบ่ฮุบญี่ปุ่นมาใส่เฮา รหัสจ้า รุ่น อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติเด้อทุกคน ถอดรหัส หลายขั้นหลายตอนนะจ๊ะ หัวของนางบ่ธรรมดา ผู้ผลิตตู้เซฟยังยอมเด้อรหัสของนางเด้อ คันสิมาหาขายได้ง่ายๆไม่มีนะจ๊ะทุกคน โอ้โห โพดโพว่าเพิ่นใส่รหัส หัวก็ได้ เป็นจั่งใดทุกคนเขตบ้านซุมเจ้า FC ทั้งหลายเป็นจั่งใด อากาศบ้านท่านเป็นจั่งใดเนาะ จักองศาพิมพ์กันเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ากี่องศากันแล้วเนาะเพราะว่าตอนทางบ้านว่าก็คือตอนเช้าช่วง6โมงน่ะ12 องศาบ้านเมืองเอ้ย หนาวเป็นตาบ่อยากอาบน้ำเมื่อคืนนี้เซ็นบ่ได้อาบ บ่ได้อาบเช้าแล้วเขานอนผู้เดียวเขาบ่ได้มีคู่คือหมู่ บ่มีคู่ก็แค่เหงาไม่มีเขาก็แค่โสด ว่าแล้วก็ไป เข้ามาหัวมาสวนละจ้าหน่วยลาดตระเวนกำลังทำงานจ้ะทุกคนเนาะ มาหาเลาะเบิ่งฮอยหมาจ้ะมื้อนี้ปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัยวันนี้หมาไม่เข้ารั้ว เนาะ แล้วก็ย้านว่ามันมาหาลักกัดแบบเจ้าของบ่อยู่หั้นนะพี่น้อง วันนี้ปลอดภัยจ้า หมาเข้าหมาไม่เข้าเนาะ นางยังบ่ทันได้ออกมาพี่น้อง จักหน่อยพู้นแหละนางจึงสิได้ออกมาเนาะ ตอนนี้เราก็คือสิหดผักให้นางซะก่อน ถ้านาง หดผักสักเล็กน้อยก่อนเนาะ ไปจ้าพี่น้องจ้า ไปหดสวนก่อนนะ เพราะว่าผักเหี่ยวแล้ว เราสิได้มาหดถ้านาง เพื่อนางจะออกมาเนาะ เพื่อนางออกมามันจะแดง โอ้ย เกือบพี่น้อง ต่อพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ โอ้ย โทรศัพท์เกือบสมัวฟาดพื้นอีกจ้า ดีแต่ว่าฮับทันพี่น้อง จอแตกเท่าใดก็สิแตกตื่มบ่ มาหดสวนนำกันพี่น้อง ถอดกันเด้อ ถอดกันเด้อ ถอดกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเสื้อจะเปียก หนาวก็ซ่าง หดสวนมันอีกสิฮ้อน ถอดก่อนนะ นุ่งลายสั้นจ้า หดพอมันซุ่มพี่น้องเอ้ย หดพอมันบ่ตาย ได้ มันก็อยากเหี่ยวแน่แล้วนี่นะ เพราะว่านางบ่ามือหดแต่ละเทื่อนะพี่น้อง บ่ไหวนำการสูบน้ำ ได้สูบอันน้ำก๊อกใส่ มันบ่คือน้ำไดเนาะ ถ้าน้ำไดนี่สิได้หดคู่มื้ออยู่ อันนี้คือบ่าวัน บ่าวันว่าซั่น บ่ามือหดเนาะ บ่ามือหดจ้า มันถอกน้ำนี่ก็เหี่ยครึ่งหนึ่ง เอาบวกครึ่งหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาหอดทำการมาสูบน้ำซอยบานเด้อพี่น้อง โพสผ่านางจ้าจักหน่อยนางออกมา จักหน่อยนางออกมาพี่น้องเอ้ย โพสฐานนะสกอนเด้อ มาต่อจ้าพี่น้องก็สิเสียง ทึ่งๆเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าจกหินจกทราย ก็สิเสียงดังเด้อทุกคนเด้อ เอ้ย ข้าวบัวครึ่งหนึงเฮียครึ่งหนึงน้ำก็ได้ ผักนางนี่พอขายแล้วจ้าผักซีนี่ยังลงบ่เบิดอยู่พี่น้อง ผักซีนี่ยังหลกไม่หมดจ้าขายมือบ้านบ่อาจกะ100เนาะ ยังบ่เบิดจ้าก็ยังจะขายอยู่ สนใจจ้าเข้ามาได้นะพี่น้อง อยากขายจะอยากขาย ผักซีของแม่นางโฮงโฮงพอเก็บกินเลยเด้อทุกคนเด้อทั้งผักซีผักหอมน้อย พอเก็บกินแล้วจ้า หมดที่ลายๆพี่น้องมันจะซุ่ม มาแล้วเพื่อนพี่น้อง แต่เสียงไล่ๆคือว่ามันเด้อพี่น้องเขาจะจกดิน จกดินจกหินจ้า ผักพอขายแล้วเนี่ยมันพอเก็บกินแล้วทุกคน แต่ว่า มันไม่มีอะไรกินกับเนาะจะกินกับยัง กับข้าวปุ้นก็กินกับบ่เบิดซ้ำมื้อนั้นนะพี่น้องก็ยังยากอยู่ เนาะ ยังยากอยู่จ้า ผักนางสวยเด้อว่าไม่ได้ งามจนมันตายพี่น้อง ตายย้อนหยัง เหี่ยวงัวเพราะว่าเป็นอันบ่นี่นะบ่อัน ผูกงัวของนาง ช่วงยามฝนน่ะนะปล่อยงัวเข้ามานี่แล้วมันเป็นที่เหี่ยวงวดไป เนาะ เหี่ยวงวดไปแล้วก็เข้ม ตายที่น้องพี่น้อง <laughs> ตัวตายตัวยังพี่น้องเอ้ยแต่มันเป็นอะไรปีนี้นะผักบัวนางบ่งามปีนี้นั้น เนาะ ไม่สวยเลยบัดบัวนางปีนี้ไม่สวยเลยจักสิได้แนวจักหยังบุ ต่อจ้า แต่สิแล้วนานหนึ่งมันก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้นะใครแต่ว่านางสูบน้ำไว้ นางสูบน้ำไว้แหละกะ มาหด มาหดถ่านางจ้า เบิดอันน้ำตัวนางสูบไว้เด็กกะสิ ย่าเนาะสิหดแต่ซุ่มผักนี่ ส่วนหมากพริกให้นางหดเองเพราะว่ามันยังซุ่มอยู่เบิ่งนะ สิหดแต่ผักซุ่มมันนี่ระยะมันเหี่ยวเนาะ ตัวมันเหี่ยวง่าย นานเดียวมันก็บ่ได้ทั่วง่ายเด้อพี่น้อง คันหดน้อยก็อย่ามันเหี่ยวเนาะเพื่อไว้ลายมือ แต่บ่ามือหดจ้าสูบน้ำบ่ไหว ผักหอมน้อยนะนี่ก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ เก็บกินอยู่จ้า หดเอาจนน้ำเติงเลิงกูมันจัง บ่ามือ หดเทื่อนึง เนาะ ต่อจากการสิ่งยุ่งยากหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยในการถ่ายคลิปเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ก็เลย เที่ยวไปกดกล้อง ย่างมาตักน้ำอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย เที่ยวกดเที่ยวย่างอยู่นี่แล้ว พอมีผู้ถือกล้องคือหมู่ เนาะคนโสดกันแบบนี้เลย คนโสด เงินข้างๆจัก เงินข้างๆจักสิว่า มันเว้าอิหยังผู้เดียว <laughs> สิว่าเลยมันเป็นบ้าบ่สิว่าเฮ้ยมันเป็นบ้าเด้อสิว่าก็ FC ฉัน แม่นบ่พี่น้องเนาะ ฉันหดผักเลยฉันก็ว่าแต่ว่า FC ฉันจะบ่เหงา แต่ใช่ว่าแนวใดซั่นนะทุกคน สวยงามสวยงาม เอาให้หมดไม่เหลือสักหยดเลยเนี่ย ความงามเนี่ยเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามันสิล่มจ้ามันที่แหละพอห้ามบ่ได้ลบกินจักเทื่อหั้นนะ มันงามจ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย บ่ฮู้ว่า FC สิได้ยินหรือบ่เพราะว่ามัน มีทั้งเสียงลมเสียงรถจกอื้ออึ้งอึ้งอยู่ จะได้กระสู่ส้นไปนำกันพี่น้อง ไปสูบ น้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำหมดแล้วจ้าเนาะเราก็เลยที่ไปสูบน้ำหดเอาแต่ซุ่มผักอันนี้แหละพี่น้อง ซุ่มผักบัวเป็นนานนี่แหละเพราะว่าผักเกียมผักเกียมว่าซั่นหมากพริกของนางก็ยังซุ่มอยู่ ได้ไปเด้อจ้า มาสูบซะแน่วอน FC ทุกคนมาสูบซะแน่เด้อพี่น้องเด้อ มาจ้าพี่น้องจะสูบน้ำซอยกันพี่น้องมาเด้อ สูบน้ำท่านางให้นางหดพี่น้อง คันสิสูบใส่กระตุก คันสิใส่คุกกะย่านงวงคุกขาดเนาะ เฮาก็เลยใส่กระตุกเอา ยิ่งสะดวกสบาย สิสูบน้ำปะไว้ให้นางมาหดของนางอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห โพดโพ ต้องได้เอาไม้ค้ำพี่น้อง คันบ่เอาไม้ค้ำแล้วแม่นล้มจ้า ต่อจ้า ต้องได้เอาไม้ค้ำไว้อีกบาดหนึ่งพี่น้อง ซั่นแหละเอาบ่อยู่จ้ะ ล้ม มาสูบน้ำซอยกันพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายตอนเช้าๆ เนาะ ประจำตำแหน่งจ้ะ เริ่ม สูบน้ำ เอากล้ามพี่น้อง กล้ามหน้าท้องกับกล้ามแขน ได้ ออกกำลังกายตอนเช้าๆ เพื่อสุขภาพแข็งแรงนะทุกคน แต่มันเหนื่อยเนาะ โอ้ย ใบตองกล้วยกับบดบังทัศนียภาพของฉันเบิด ก็เลยมาบังความสวยของฉัน โพดโพ ต่อจ้า จับกล้องถือพี่น้องเด้อ ล้มกระดอก กรุณาถือกล้องให้บ่าวอาจเด้อพี่น้อง ลมน่ะกะแฮง จังสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งเย็นทั้งหนาว ปนเปกันเข้าไป โอ้ ส่ำนี้ก็เมื่อยเด้อ ว่าบ่เมื่อยเด้อ เฮ้ย ออกกำลังกายพี่น้อง คิดซะว่าออกกำลังกาย บ่เมื่อย บ่เมื่อย ก็สิว่ามันเป็นหยัง เว้าผู้เดียว เว้าผู้เดียวอยู่บะลักบะไหลก็สิว่าเลย โอ้ แล้วบ่ได้เข้าอันทาง ต่อจ้ะ โอ้เมื่อยเด้อ เมื่อยเด้อพี่น้อง สุดๆเลยทุกคน คันบ่เห็นข่อยลงคลิปมื้ออื่นแล้วแม่นข่อย เซ็ตสักรอบเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายจ้ะทุกคน เริ่มจะสวยงามนะคะ เป็นจังได๋ก็ไปยืนให้กำลังใจข่อยเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าคนรู้สึกเหนื่อยเด้อ ว่ามันเหนื่อยนะคะ ตอนนี้ฉันก็เหนื่อยอยู่เด้อ ว่าผู้เดียว นี่เริ่มลากแล้วจ้ะ นี่เริ่มลากแล้ว ขอออกซิด่วน ตอนนี้ต้องการออกซิด่วนเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ สู้พี่น้อง สู้จ้า หดให้อันนานผัก แล้ว แล้วก็สิยาดอกบักพริกนี่ป่า เนาะ เพราะว่ามันยังซุ่มอยู่ ต้องการออกซิอย่างเร่งด่วน นะทุกคน ฉันเหนื่อย รีบสิลากนะพี่น้อง ขอยืนชึ่งจัก 2 นาที ไป หิ้วไปบาดนี้พี่น้อง รีบลากเลยค่ะ รีบลากเลยทีเดียวทุกคน สองกระตุกผ่านไป กระตุกต่อมา เมื่อย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน จนหอบพี่น้องเอ้ย เมื่อยจ้า สูบน้ำนี่มันบ่ได้คือเป่งเอาพี่น้อง บ่คือมีไดเป่งเนาะ ต้องได้หดหลายๆ พี่น้อง เพราะว่ามันจะได้ชุ่มชื่นหลายวัน หดจนน้ำอั้งพุ้น หดจนน้ำอั้ง หดโถได้พี่น้องเอ้ย สูบน้ำจ้า เอา มันก็อยากลงไปทางนี้อีกเลย จับกล้องให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ จับกล้องให้แหน่ ต้องได้หดหลายไปพี่น้อง มันจั่งซุ่ม หลายมื้อ ต้องได้หดคู่มื้อ เนี่ย ผักกาดซอม นานเดียว สองนาน เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเบี้ยมาแต่นำบ่าวเอื้อ หดหลายๆ ไปพี่น้อง ก็บ่ได้หดหลายเทื่อ หมดแล้วจ้า เอาอีกก่อนพี่น้อง ลมโพด โพดว่าลม มือกล้องให้แหน่เด้อพี่น้อง มือกล้อง โพดว่าลมพี่น้องเอ้ย โพดว่าลม โพดว่าลม โพด เนาะ อะไรพี่น้องก็มาฮอดที่ต้องติดตามบรรยากาศโพสต์ควรให้แม่นางสักเล็กหน่อยเนาะ หานางมาต่อทีหลังเนาะตอนนี้ก็คือลมแฮงบ่ไหวจ้า เนาะจะได้กำลังษาสุขภาพเด้อๆทุกคนเป็นของผู้ใหญ่จากเบาอ่างขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม ช่อง YouTube ให้บ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้กันสบายดีพี่น้องไปแล้วจ้าลมแฮงโพดโพ